ภูมิธรรมบินตรวจชายแดนแม่สอดหลังตัดไฟปล่อย 61 เหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินทางไปตรวจราชการ และประชุมติดตามการปฏิบัติงานสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติด และแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภายหลังจากตัดไฟแล้วเมื่อวานนี้ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายภูมิธรรมกล่าวว่าวันแรกที่ตัดไฟไปอาจจะไม่เห็นอะไร แต่ที่ชเวโกโกก็ลดลงเหลือแค่ 40% ตอนนี้อย่าเพิ่งสรุป การประเมินในตอนนี้เราประเมินได้ดูที่วันต่อวันเพื่อจะเห็นได้จริง หลังจากนี้จะต้องไปดูว่าคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลดลงหรือไม่ กระบวนการมีปัญหามากหรือไม่ หรือว่าคนออกมามากน้อยแค่ไหน ส่วนการซื้อไฟฟ้าจากประเทศลาวนายภูมิธรรมกล่าวว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เป็นอธิปไตยในประเทศของเขา ซึ่งเขาอยากจะซื้อก็ซื้อคนอื่นก็ว่ากันไป เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกว่าห้ามซื้อลาว เราจัดการในประเทศของเราก็ต้องคุยกันอีกที เพราะว่าลาวคุยกับผมครั้งหนึ่งแล้วว่าต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา แต่ตอนนี้อุดตรงนั้นอุดตรงนี้เขาก็พร้อมที่จะซีลชายแดนด้านเขาเหมือนกัน เพื่อแก้ไขปัญหาแต่เราก็ไม่อยากจะคุยไปถึงว่าวันนี้ต้องทำอะไร การที่เราต้องวิ่งไปหาฝ่ายเขา หรือว่าคนอื่นแสดงว่าเขามีปัญหา นายภูมิธรรมกล่าวว่าขณะนี้ได้สั่งการให้เข้มงวดมากขึ้น ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง ส่วนกระบวนการลักลอบตอนนี้ก็เป็นไปได้ แต่ก็อาจจะมีช่องทางที่มีปัญหาที่เราสกัดกั้นให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ข่าวว่าอินเทอร์เน็ตตัดไม่ได้ต้องไปดูว่าจริงหรือไม่ ผมตัดไฟในครั้งนี้ก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจกระทบบ้าง แต่ก็ต้องเลือกเอา เพราะว่าตอนนี้เราจะทำหรือว่าไม่ทำหรือใช้อารมณ์ในการตัดไม่ได้ เราต้องดูผลกระเทือน หรือว่าผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไทยเมียนมาไทยจีน เราต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ทางด้านของมนุษยธรรม ส่วนทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่บอกว่าไฟหายไป 600 ล้าน ก็แค่ 0.1% อยากจะให้มองให้รอบด้านว่าเราพยายามจะแก้ไขปัญหา ต้องให้ความเป็นธรรมในการแก้ไขปัญหาด้วย ไม่งั้นก็อาจจะทำให้การทำงานนั้นยากลำบากมากยิ่งขึ้น